สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ร่องน้ำแดงพันแสง ร่องน้ำน้ำเงินเทพนรสิงห์88ครับ
ครับพี่น้อง ท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพเราอยู่มากันด้วยกันมา2 วันได้ชมเรือยาวถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างแต่ว่าเรือยังไม่เลิกที่ผมกล่าวนี้หมายถึงว่าเรือรอบชิงชนะเลิศชิงถ้วยใบใหญ่ถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีกำลังเดินทางเข้าสู่จุดปล่อยจุดสตาร์ทร่องน้ำแดงขวามือท่านผู้ชมถ้าชมอยู่ทางจอทีวีทางบ้าน ร่องน้ำแดงอยู่ขวามือท่านผู้ชมนามว่าพันแสง ร่องน้ำซ้ายมือท่านผู้ชม ที่ชมอยู่ทางบ้านนี่ถ้าการบรรยายทีวีก็ต้องบอกว่าซ้ายมือของท่านผู้ชมคือเทพนรสิงห์88คู่นี้ขอย้อนประวัติศาสตร์ให้ท่านได้ดูว่าสนามแห่งนี้เขาเคยเป็นคู่ชิงชนะเลิศแล้วปรากฏว่า ประวัติศาสตร์นั้นที่จารึกไว้ พันแสง ค่าท่าให้ เรือเทพนรสิงห์88ไปอย่างเหลือเชื่อ แต่พอมาปี 2565 88 ไม่ได้มาก็ทำให้พันแสงได้ชิงกับเทพองค์อินและพันแสงก็ได้เป็นแชมป์คือแชมป์มันเปลี่ยนไปครับระหว่างปีก่อนโน้นกับปี 65 แสดงว่าผัดกันเป็นแชมป์มาแล้วคนละหนึ่งครั้งสนามตรงนี้
ถูกต้องใช่
วันนี้ถ้าใครเป็นแชมป์จะต้องนับว่าเขาเป็นแชมป์ครั้งที่2ณสนามลำน้ำปิงโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนายกสุนทร รัตนกร กราบขอบคุณเรือทั้งสองลำครับเข้ามาสู่รอบชิงสจ.มยมสงวนทรัพย์และสจ.วิจักรโพใบสจ.มยมเรือของท่านคือพันแสงอยู่ในร่องน้ำแดงส่วนสจ.วิจักรโพใบคนเสาให้อำเภอเสาให้นามเรือของท่านก็คือเทพนรสิงห์88ถ้าเท่าที่รู้กันมาก็คือสจ.วิจักรก็ลูกหัวแก้วหัวแหวนลูกชายที่สุดที่รักของคุณป๋าชริตเทพโพใบหรือเรียกกันว่าวงการเรือเรียกว่าป๋าเทพขณะนี้เรือพร้อมแล้วปีมา
เอาละครับเข้าเทียบทุนแล้ว
ล่องน้ำแดงครับ ในนามของพันแสง
เรือเก่งจากวัดยางคอยเกลือประวัติฟังกันแล้วหลายรอบ
ครับ
ยอดเรือดังจากจังหวัดพิจิตร ซึ่งมีสจ.เป็นเจ้าของเรือ ส่วนเรือจังหวัดสระบุรีก็เรือดังดาวค้างฟ้าพยัคฆ์ร้ายไม่มีวันตายเดี๋ยวว่าได้รุ่นไหนก็แล้วแต่แมวเก้าชีวิต ก็มีเจ้าของเรือเป็นสจ.ด้วย
ถูกต้องแต่ถ้าจะวัดดีกรีความเป็นแชมป์ที่สนามวัดท่าหลวงถือว่าเทพนรสิงห์ได้ครองเป็นกรรมสิทธิ์แล้วได้ครองถึง5 ครั้ง ได้ครองถึง5 ปี 5 ครั้งถือว่าเยอะที่สุดในบรรดาเรือยาว ที่ของถ้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววัดท่าหลวง
ลงพายแล้ว
ตายเป็นตายครับทั้งคู่ก็คิดในใจ ว่าตายเป็นตาย มโนมอบพระผู้เสวยสวรรค์แขนมอบทรงทันเทิดลาดวงใจมอบเมียขวัญและแม่ เกียรติศักดิ์รักมอบไว้แก่ตัวตายเป็นตาย
เอาละครับแหมต้องบอกว่าคู่นี้ติดตามกันมาอย่างที่ นะทีมงานได้บอกว่าครับ2 วันเต็มๆครับออกมาแล้ว
เอาละเว้ยคู่เอกนำรายการนำรายการนำรายการหยุดโลกแล้ววันนี้มาลองน้ำแดงลองน้ำแดงวันที่2ต่างคนต่างพายกันมาเป็นการพายชิงชนะเลิศถ้วยพระราชทานใบใหญ่55ฝีพายลองน้ำแดงลองน้ำแดงเรือพันแสงเมืองยางคอยเกลือจังหวัดพิจิตรพายกันลองน้ำเงินเรือดีไม่ธรรมดาเทพนรสิงห์88 88 88จากเสาเฮิร์เสาไห้จังหวัดสระบุรีต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างตั้งไอ้คู่นี้ฟันกันไม่เลี้ยงเลยเว้ยฟันกันไม่เลี้ยงเว้ยเรือต่อจอมยมเรือต่อจอวิจักรต่างคนต่างบทต่างคนต่างมีถ้าใครมีดีตอนไปดูตอนต่อไป
ดูตอนต่อไปสจเจอสจสจสระบุรีในนามประเทศพระสิงห์88พยักร้ายไม่มีวันตายจะเจอกับสจสจจากจังหวัดพิจิตรไม่ในนามของพันแสงต่างคนต่างไม่มีใครกลัวใครตายไปต่อไปตาต่อตาฟันต่อฟัน55 คน110ดวงตาเรือเท่ากันคนเท่ากันไม่ไปเท่ากันแต่ใครจะเข้าได้ใช้ก่อนกัน
เอาละเว้ยไม่รู้ใครจะเข้าเส้นชัยก่อนกันนะเว้ยบอกตายเป็นตายงานที่เอาเลยใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปดูกันตอนต่อไปตอนนี้ต่างคนตีคุมกันเลยใครจังหวัดจะเคาะขึ้นเอาแล้วเว้ยว่าไงพันแสงว่าไงพันแสงเหมือนจะเหลื่อมล้ำดำนะเทพโดนสิงห์88จะเคาะจะเคาะไม่เคาะแล้ว
เอาละเว้ยรอบทุนสุดท้ายก็เกิดอาการช็อตเสียก่อนแล้วครับสำหรับเรือเทพนรสิงห์88แบบนี้เรียกว่าสมศักดิ์ศรีครับเพราะว่าพายอัดกันมาเต็มร้อยเต็มล้านด้วยกันทั้งคู่ด้วยน้ำใจนักกีฬาทั้งคู่ก็พร้อมใจกันวางพายและปล่อยให้เรือของสจมยมสงวนทรัพย์นามว่าพันแสงหนีเข้า
เว้ย เส้นชัย
ขอเสียงปรบมือ
ปรบมือ
เพราะเขาเป็นคู่เอกคู่ชิงถ้วยพระราชทานครับพี่น้อง
ครับผม ขอบคุณครับเสียงปรบมือ
กรรมการผู้ทรงเกียรติตัดสินให้เรือที่ชนะได้แก่เรือ พันแสงจากวัดยางคอยเกลือล่องน้ำแดงเป็นเรือชนะ พันแสงล่องน้ำแดงเป็นเรือชนะ
เอาละครับต่อไปก็ไปดูศึกภายนอกมาดูศึกภายในพี่น้องกำแพงเพชรบ้าง ผู้ชุดนี้นี่ยังไม่สามารถชี้ชัดได้นะ
นภุถ้ายังไม่มีอะไรผิดพลาด
ทำไมครับ
จะเหลือกลับสายน้ำอีกอย่างละเที่ยวเที่ยวเที่ยวนั่น
ครับ
ก็มาเหลือกี่เที่ยวอ่ะ
ก็จะเป็นเรือ12ฝีพายนะครับช่วงนี้ศึกภายในพี่น้องชาวจังหวัดกำแพงเพชรครับก็ระหว่างเพชรหนองทองจะอยู่ร่องน้ำแดงกับเทพประดู่ลายร่องน้ำน้ำเงินแล้วก็สิงห์ลำน้ำร่องน้ำแดงและเจ้าแม่ทุ่งทองร่องน้ำน้ำเงิน ก็ชิง3ชิง1นะครับ72ยกครับ72พวกเราดูด้วยเดี๋ยวมันดึกแล้ว
72ชื่ออะไรเหรอ
จะหมื่นไวก็จะไปนะ
อ๋อหมื่นวัยกลับแล้ว
72